ค่ะพวกเราสภานักเรียนโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปศึกษาสมุนไพรแหล่งความรู้ในชุมชน แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนเขาอ้ายโป้ดป่าชุมชนที่พัฒนาให้เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติ การศึกษาการเรียนรู้ที่หลากหลายทางชีวภาพ พืชพันธุ์สมุนไพร และผักพื้นบ้าน และยังเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนในชุมชนอีกด้วย วันนี้เราก็มีวิทยากรที่จะมาให้ความรู้และพาพวกเราไปศึกษา และร่วมอนุรักษ์สมุนไพรธรรมชาติที่มีในเขาไอโปดถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วงั้นเราไปกันเลย สมุนไพรชนิดแรกนั่นก็คือต้นส้มลม ส้มลมเป็นไม้เลื้อยเถาวัลย์ขนาดเล็ก แตกกิ่งเลื้อยได้ทุกทิศทาง พันตามต้นไม้อื่น สรรพคุณของส้มลม ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ใบของส้มลมจะมีรสชาติเปรี้ยว และที่สำคัญ ส้มลมถือเป็นยาระบายชั้นดี ต่อกันที่สมุนไพรชนิดที่ 2 นั่นก็คือต้นพญามือเหล็ก โดยที่เขาไอโป้ดแห่งนี้ ต้นพญามือเหล็กถือว่ามีมากที่สุด และยังมีสรรพคุณที่น่าสนใจ สรรพคุณของว่านพญามือเหล็ก ช่วยรักษาอาการปวดเมื่อย ปวดบวมตามข้อ มือตายเท้าตาย และยังรักษาอาการอัมพาตได้อีกด้วย และที่ทุกคนเห็นอยู่นั่นก็คือเห็ดหลินจือหรือเห็ดหลินจือป่าสรรพคุณของเห็ดหลินจือเนี่ยช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต้านมะเร็งบำรุงตับ และยังเป็นยาอายุวัฒนะที่ดีอีกด้วย และที่สำคัญเขาไอ้โป้ดยังมีการจัดกิจกรรมที่เป็นการร่วมอนุรักษ์ป่าสมุนไพรแห่งนี้ คือพิธีการบวชป่า เป็นการร่วมมือกันระหว่างอบต.ตำบลซับตะเคียน และคนในชุมชน ซึ่งเป็นการจัดขึ้นในทุกวันที่ 5 มิถุนายนของทุกปี ตรงกับวันสิ่งแวดล้อมโลก และกิจกรรมนี้ถือเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ และสืบทอดวัฒนธรรมของคนในชุมชน และพิธีการบวชป่ายังเป็นการรณรงค์ไม่ให้คนตัดไม้ทำลายผืนป่า ที่เป็นแหล่งสำคัญของคนในชุมชนอีกด้วย และวันนี้พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ